ทายห้าวิธีทำให้มาม่าอร่อยขึ้นที่คนไทยชอบมากที่สุด
ใส่หมูเห็ดเป็ดไก่เข้าไป
ไม่ได้อยู่ใน list
ใส่หมูหยอง
ไม่อยู่
ใส่ชีส
ไม่อยู่
กินดิบๆคุณผมไม่เข้าใจคำถามอ่ะ
ไม่มี สมมติคุณต้มมาม่าเสร็จใช่ไหมเอามากินใช่ไหมปกติก็กินเปล่าๆใช่ไหมคนไทยอาจจะแบบทำยังไงให้มันรสชาติอร่อยขึ้นหรือมีอะไรมากขึ้น
อ่า ใส่น้ำพริก
อ่ะผมหยวนให้นะที่ห้าโรยพริกแห้งกับกระเทียมเจียว
เออหมายถึงอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ปรุงเพิ่มอ่ะใส่
ก็มึงก็ต้องบอกไงว่าใส่อะไรไง
อ่าเอามันมีหลายๆอย่างใส่กินกับข้าว
ผมว่ากินกับข้าวแล้วจืดอร่อยคืออะไรมีรสชาติมากขึ้นกินกับข้าวมันคืออิ่มขึ้นมากกว่าปะ
กิน ถ้าคนถ้าผมชอบกินจืดอ่ะ
ก็เรื่องของมึงไงแต่อันนี้กูถามว่าทำให้อร่อยขึ้น
โอเค
เออ
ขอโทษทีใส่ลูกชิ้น
อ่ะผมให้นะใส่ปูอัดหรือไส้กรอกอยู่ที่สาม
ใบนะ
คือมันเป็น basic อะใส่มาม่าต้องใส่อันเนี้ย
ฮะใส่เครื่องปรุง
มัน ไม่ใช่คือมันเป็น basic ของอาหารไทยอะที่มันต้องมีข้างบนอะ
ต้นหอม
มึงบ้าแล้วปะเนี่ย
อะไรวะอาหารไทยใส่ข้างบน
คุณกินกะเพราคุณใส่อะไรข้างบน
ใบกะเพรา
ไม่ใช่เครื่องปรุงนะใส่อะไรข้างบนกินกับอะไรอ่ะคุณไม่
น้ำปลาพริก
ไม่ใช่
ไข่ดาว
ถูกต้องไข่ดาวหรือไข่ลวกอันที่สองกับอันที่สี่คล้ายๆกันเออเป็นอาหารหมวดหมู่เดียวกันแค่คนละกรรมวิธีเวลาการทำ
ไข่ กรรมวิธีเลยเหรอสาหร่าย
ใกล้เคียง
ผัก
ถูกต้องที่สองคือผักสดกะหล่ำปลีผัก
ผักดอง
ถูกต้อง
จริงเหรอ
ใช่
คนเลยกินมาม่ากับผักดอง
ไม่รู้กันมันมีคนอ่ะ
ขอโทษครับถ้าคุณกินมาม่ากับผักดอง